Purple.
Purple. And this? อันนี้สีอะไรครับ สีอะไร สีอะไรบอกแม่
Blue.
A blue. แล้วนี่สีอะไรครับ
Green.
Green. อันนี้สีอะไรครับ
Yellow.
Yellow. และนี่สีอะไรครับ
Orange.
Orange. <laughs> Orange. อันนี้สีอะไรครับ
Yellow.
Brown. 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 แล้วอันนี้สีอะไรครับ
Black.
White ใช่ไหม White.
Red.
แล้วนี่สีอะไรครับ อันนี้สีอะไร
Red.
A red. Red. มีสีอะไรอีกครับ อันนี้สีอะไรครับ Black. เก่งมากๆ ค่ะ